สวัสดีครับวันนี้ตาต้าพาเที่ยวมาที่สวนรถไฟนะครับ เดี๋ยววันนี้ได้ยินข่าวว่า เขามีดอกทานตะวันนะครับปีที่แล้วก็มารอบหนึ่งแล้วนะครับ ดอกทานตะวันเดี๋ยววันนี้ มาดูทีหนึ่งว่า จะสวยเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่า ดอกทานตะวันที่สวนรถไฟนะครับ สวนวชิรเบญจทัศนะครับสวนรถไฟ ไปกันเลยนะครับ มีหนุ่มสาวมาถ่ายพรีเวดดิ้งด้วยนะครับงานแต่ง ที่สวนวชิรเบญจทัศนะครับ ได้บรรยากาศเหมือนกันนะ สงสัยปีนี้จะมาเร็วนะครับมาเร็วก็เลยแบบว่า ดอกทานตะวันยังบานไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็พอ พอมีให้ได้ถ่ายรูปอยู่นะครับ แต่ก็มี เอ่อนักท่องเที่ยวมาเยอะเหมือนกันนะครับมาถ่ายรูปกัน เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆเลยนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นเวลาประมาณแปดโมงเช้านะครับ ก็ เริ่มมีแดดแล้วนะครับ เพราะว่าตาต้าพาเที่ยวจะจะมาเร็วหน่อยเพราะว่า เอ่อถ้าแดดแรงๆนี่จะสู้แดดไม่ไหวตอนนี้แดดกำลังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ก็ ยังพอสู้สู้รบปรบมือได้ ด้านข้างนี่จะเป็น สวนบัวนะครับบัวหลวงแต่ว่าก็ดอกดอกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ดอกทานตะวันปีนี้เป็นดอกเล็กๆนะครับ มันเหมือนคนละพันธุ์กับปีที่แล้วหรือเปล่าหรือว่ามันยังดอกไม่ใหญ่ หรือมันมันบรรยานบานบานยังไม่เต็มที่หรือเปล่า ดอกเล็กๆอาจจะมาเร็วหน่อยทำให้มัน มันยังไม่บานเต็มที่ จะมีนางแบบมาถ่าย ภาพนะครับนางแบบ ดอกทานตะวันปีนี้ดอกจะเล็กๆนะครับดอกไม่ใหญ่เท่าไหร่ หรือว่ามันยังยังไม่โตเต็มที่ก็ไม่แน่ใจ อากาศก็ ร้อนพอสมควร <laughs> แต่ยังไม่ร้อนมาก ยังถือว่าเช้าอยู่ แบบนี้คืออาการ ที่มันร่วงหมดแล้วหรือว่ามันยัง ไม่มีกลีบดอกท่านผู้ชม <laughs> มาช่วยกันวิเคราะห์หน่อยเนี่ย แบบนี้หรือว่ามันร่วงหมดแล้ว เยอะเลยเนี่ย ใครเป็นผู้รู้ช่วยบอกหน่อยนะว่า มันร่วงแล้วหรือว่ามันยังไม่เกิดเป็นจีบกลีบกลีบดอก คนก็มาเที่ยวเยอะเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม มาออกกำลังกายแล้วก็มาถ่ายรูปด้วย
เออพอละ พอเหนื่อย คนคนขี้เหนื่อย
อากาศเริ่มจะร้อนท่านผู้ชมตอนนี้จะเกือบจะสามโมงสามโมงเช้าแล้ว อากาศเริ่มร้อนแล้ว คลิปนี้ก็คงจะขอจบเพียงแค่นี้นะครับเพราะว่าเริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับชินเจียยุอีชินนี้เข้าใจนะครับบ๊ายบาย